อ่ะ
ได้
อ่ามารีบ
พี่ถามเลย
ครับ
ไอ้ภาพเซ็นเซอร์
อ่าภาพเซ็นเซอร์ที่มันหลุดออกมาวัน
<laughs>
แค่แค่วินาทีเดียว
ดีวิทยาเออ
ครับ
ทุกคนก็สามารถแบบว่าหยุดมันได้ตรงนี้ยัง
อืม
เออ
ไงบ้าง
มันมันเป็นเสี้ยววิมากกว่าครับแล้วก็แต่ยังดีมีคุณอินให้กำลังใจคุณอินบอกว่าอย่างน้อยก็ก็ไม่ได้ดูก็ยังดูเป็นยอยักษ์อยู่ยังดู <laughs> ยังดูเป็นยอยักษ์อยู่ก็ดูไม่ได้แบบเสียหายอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มันก็เป็นไม่อยากเรียกว่าความผิดพลาดดีกว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงเสี้ยววิที่แบบเฟรมนิดเดียวจริงๆอะไรเงี้ยครับมันก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้แหละ
เออ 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 อ่า
ครับ
ใช่
แต่ถ้ามองในมุมนี้ก็คือสมกับชื่อตัว character ว่ายอยักษ์
ยอยักษ์
ก็อันนั้นเป็นคำพูดของคุณอินตอนแรกผมก็แบบอินทำไงดีทำไงดีวะก็พี่บอกอืมก็ไม่เป็นไรนะพี่มันก็ไม่ได้ดูไม่ได้
อ่า
มันก็ได้ดูเป็นยอยักษ์อยู่บ้างอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกเออเขาก็เลยเหมือนพูดให้ผมโล่งใจแบบขำๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วแล้วเกรทได้เห็น feedback หรือคอมเมนต์ต่างๆไหมที่เมนเข้ามา
เออผมมาได้เห็นแต่ว่ามันก็เป็นมันก็เป็นคำคอมเมนต์ที่ มีความแบบนิดนิดนึงอ่ะนิดนึงอะไรเงี้ยก็เออเนาะก็แต่ว่าก็ยังดีเขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันแบบเนาะ
อ่า อ๋อไม่ได้สม
เออไม่
เออไม่ไม่ได้เป็น
character
negative เป็น positive แม้ว่าภาพ
อ่าถ้ามองในมุมนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าอ่ะชื่นชม
เราเรา ใช่เรามองในหน้า positive มากกว่าแม้ว่าภาพมันจะหลุดไปแล้วที่ว่าเออมันหลุดเซนหลุดออกจากเซนเซอร์ออกไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะมองในด้าน
เออ
positive แล้วกันมันแก้ไม่ได้แล้วภาพมันหลุดออกไปแล้ว
อ่ะไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปวันที่มันเห็นแล้วมันตกใจไหม
ตกใจเพราะว่าวันนั้นก็คือต้องปิดวิดีโอไปประมาณสิบชั่วโมงครึ่งวันเลยมั้งครับปิดไปทั้งคืนเลยแล้วก็ตอนเช้ามาเขาก็ให้ไปจัดการแบบตัดต่อออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
เราก็เลยอ๋อโอเค
เออหลายคนก็เลยมองว่าพี่เกรทเล่นจริง
โอ้ยมันไม่เล่นจริงคือเซ็นเซอร์มันทำให้ดูโป๊กว่าตอนถ่ายครับใช่
เออเพราะปกติเขาจะใส่แค่เหมือนว่าเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ที่มันเป็นเหมือนผ้าแต่อันนี้คือมันเป็น
ใช่ครับ วันนั้นผมดันอุตริไปใส่นี่ไงเป็นใส่กางเกง
underwear เต็ม
<laughs> เป็นกางเกงกางเกงในบ็อกเซอร์ด้วย
เออเออ เออ
ใช่แน่มันก็มันอาจจะแนบเนียนกว่าถ่ายง่ายกว่าอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออรู้สึกไงพอถ้าถ่ายทำแล้วคนจะคาดหวังว่ามันจะต้องแบบว่าสม
ใช่
character ยอยักษ์
อ่า <laughs> มันพูดได้เหรอพี่จี้
ก็จะพูดแล้วลูกก็พูดเลยค่ะ
เออก็พูดแล้วก็พูดแล้ว
<laughs> จริงๆก็แค่ก็แค่แบบอาจจะฟิตหุ่นให้มันแบบให้มัน firm ขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยครับแล้วก็ส่วนไอ้ตรงที่เหมือนกับยอยักษ์มันคงมันคงไม่ได้มีออกอากาศหรอกเนาะเพราะว่ามันน่าจะ
เออ
on air ไม่ได้เนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ให้คนไปแบบไปลองจินตนาการกันดูอะไรเงี้ยครับใช่เพราะเราก็มีภาพให้ทุกคนได้ได้รับชมกันไปแล้วใช่
เออ เออ เออจริงๆเนื้อหามันจะแค่ไหนเพราะว่าในนิยายมันค่อนข้างที่จะแบบว่าโอ้โห
อ่าตอนนี้ก็รอบทตัวเต็มอยู่ครับแล้วก็น่าจะได้ถ่ายสิ้นเดือนนี้แล้วแหละก็น่าจะได้รู้แล้วว่ามันจะมีปรับเปลี่ยนจากในนิยายหรือจะแบบตรงตามนิยายเป๊ะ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 มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อาจจะต้องมาลุ้นกันผมว่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าฉากที่มันดุเดือดหรือว่าต้องอยู่กับคุณอินเยอะๆอะไรเงี้ยก็ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่อะไรเงี้ยตอนที่เราไปอ่านทรีทเมนต์หรือว่าไปทำเวิร์กช็อปกันก็ยังพอมีอยู่บ้างอะไร
ว้าวว้าว
เออ
เงี้ยครับ
แล้ววันนี้ความกดดันมันยังลดลงลดลงไปบ้างไหมเพราะว่าหลายคนคาดหวังว่าการเจอกันของเกรทกับอินมันจะต้องแบบว่า
เอ่อก็รู้สึกกดดันเหมือนกันครับทุกครั้งที่ผมไปแต่ละกองผมก็จะบอกพี่ครับอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งบอกว่าแบบมันจะเป็นยังไงมันจะดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมเพราะผมว่าอยากให้ผลงานมันออกไปก่อนกลัวมันจะเป็นเคล็ดอ่ะเนาะเป็นเคล็ดเออกลัวชมเยอะๆแล้วเดี๋ยวออกไปแล้วมันจะแบบผิดหวังไม่ไม่รู้มันจะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเลยแต่ว่าเราเราทำเต็มที่แล้วก็ทีมงานเราทำเต็มที่อยู่แล้วไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังหรอกแต่ว่าบางทีเราก็แบบกลายเป็นแบบคาดหวังเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพี่ แต่ในส่วน partner ของเราก็ฉีดยาเราตลอดนะว่ามันดีมากมันโอเคแล้วมัน
โอ้คนนั้นสายอวยคนนั้นเขา
ยังไงบ้างเขาอวยไง
เขาอวยเขาบอกดีพี่เกตดีมากดีทำต่อไปแล้วบอกว่าบางทีแบบเล่นกล้ามน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาแล้วเขาก็แอบไปฟิตเขาจะสลับโพให้ได้
เออ ก็
เอายังไงอ๋อเขาจะเป็นนำหน้าเรา
อ๋อข้ามโพ
เขาจะเขาจะนำหน้าให้ได้เขาก็ไปฟิตหุ่นแข่งกับผมผม
เหรอ เรายอมมาเขาจะเป็นอินเกตนะ
เออ
ผมก็ ถ้าเขางอแงมากๆก็แล้วแต่ผู้ใหญ่แต่ว่าผมมันไม่ยอมผมก็จะไปฟิตหุ่นสู้เหมือนกัน
แต่เราก็จะเป็นเกรทอิมเนาะ
ได้ที่สุดต้องเกตอิมเท่านั้นค่ะบอกเลยคำเดียว
หรือว่าเขาอยากจะเล่นเป็นพี่ยักษ์เอง
เออ
คิดว่าเขาสามารถไหม
อุ้ย
ก็สามารถ
ไม่รู้เหมือนกันยังยังไม่รู้จริงๆว่าเขาสามารถเป็นยอยักษ์ได้หรือเปล่าต้องรอเห็นกับตาก่อน
อ๋อเออ
เออ เออ
สุดท้ายแล้วเราจะได้เห็นเมื่อไหร่ครับ
อ่าถ้าน่าจะได้เห็นไม่เกินกลางปีหน้าน่าจะได้เห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะเริ่มถ่ายทำสิ้นเดือนนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเรากันเยอะๆนะครับ
แสดงว่ามันเป็นซีรีส์จานด่วนเลยใช่ไหม
โอ้โหก็ค่อนข้างด่วนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ด่วนขนาดนั้นเพราะว่าเราพยายามทำออกมาให้มันอยู่ใน process ที่ไม่รีบร้อนมากจนเกินไปเพื่อจะได้แบบส่งผลงานที่ดีที่สุดให้คนดูได้รับชมอย่างเงี้ยครับ
เออโอเค
โอเคขอบคุณครับพี่เกด
ได้
ขอบคุณคร
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ับ
ไออินเสิร์ตครับพี่เกด